บทอ่านจากพระวรสารนักบุญยอห์นบทที่ 7 ข้อ 40 ถึง 53 เมื่อประชาชนบางคนได้ยินพระเยซูเจ้าตรัสพระวาจานี้จึงพูดว่า คนนี้เป็นประกาศกจริงๆบางคนพูดว่า คนนี้เป็นพระคริสตเจ้า บางคนพูดว่า พระคริสตเจ้าจะมาจากแคว้นกาลิลีได้หรือ พระคัมภีร์มิได้กล่าวหรือว่าพระคริสตเจ้าจะมาจากราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิดและมาจากเมืองเบธเลเฮม เมืองที่กษัตริย์ดาวิดเคยอยู่ ประชาชนจึงมีความคิดเห็นแตกต่างกันเกี่ยวกับพระองค์ บางคนต้องการจับกุมพระองค์แต่ไม่มีใครลงมือจับกุม ทหารยามรักษาพระวิหาร กลับมาหาบรรดาหัวหน้าสมณะ และหัวหน้าฟาริสี ซึ่งถามเขาว่า ทำไมท่านทั้งหลายไม่นำเขามาด้วยเล่า ทหารยามตอบว่าไม่มีคนใดพูดจาเหมือนกับชายผู้นี้เลย ชาวฟาริสีถามว่าท่านทั้งหลาย ถูกเขาหลอกลวงไปแล้วหรือมีหัวหน้า หรือชาวฟาริสีคนใดบ้างที่เชื่อเขา แต่ประชาชนเหล่านี้ที่ไม่รู้เรื่องธรรมบัญญัติ ก็ถูกสาปแช่งอยู่แล้ว ชาวฟาริสีคนหนึ่งชื่อนิโคเดมัส ที่เคยไปหาพระเยซูเจ้าก่อนหน้านั้นกล่าวกับเขาว่าธรรมบัญญัติของพวกเรา ไม่ตัดสินลงโทษผู้ใด โดยที่ไม่ได้ฟังคำให้การของผู้นั้น และไม่รู้ก่อนว่าเขาทำอะไรเสียก่อน เขาเหล่านั้นจึงตอบว่าท่านมาจากแคว้นกาลิลีด้วยหรือ จงค้นดูจากพระคัมภีร์เถิดแล้วจะเห็นว่า ไม่มีประกาศกคนใดมาจากแคว้นกาลิลีเลย แล้วทุกคนก็กลับบ้าน